สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา channel ค่ะเพื่อนค่ะ มาค่ะวันนี้นะเห็นฝนอาทิตย์ที่แล้วฝนมันตกนะคะนาว่านาจะมาแวะดูป่าเห็ดหน่อยค่ะวันนี้นะคะ วันนี้เรามาส่องป่าเห็ดกันนะคะ เดี๋ยวนะเข้ามาถึงป่าแล้วนะคะ ตอนนี้เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ป่าเห็ด ป่าเห็ดเหลืองที่นาเคยมาเก็บนะคะเพื่อนๆมันจะออกไหมเนี่ยค่ะดูก่อนนะคะ โอ้ยสีใบไม้ก็เหมือนสีเดียวกันไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เนี่ยค่ะ มันเคยออกแถวเนี้ยค่ะ ถ้ามันออก มันจะออกนะคะเพื่อนๆสีเดียวกันเป๊ะเลยอะ ยังไม่ออกมั่งนี่ค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวนาจะเดินไปดูอีกที่นึง ถ้ามันออกมันก็จะออกนะคะเพื่อนๆค่ะ ยังไม่ออกค่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้นี่ค่ะเพื่อน โอ้ยนาเกือบเหยียบ นี่เพื่อนๆมันกำลังอุปุอิปิค่ะนี่ โอ้ยฝนก็มาแรงซะเนาะค่ะ นี่เห็นปะคะ โอ้ยนาไม่ได้เอาอะไรมาด้วยค่ะมาว่าจะมาส่องเฉยๆเพื่อนๆนี่ เห็นปะคะนี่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  อุ้ยนาเอาอะไรใส่อ่ะเพื่อนๆค่ะ นี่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 เห็นปะคะ ออกแล้วออกแล้วค่ะ เห็ดชักคันตรานะคะเพื่อนๆค่ะหรือว่าเห็ดเหลืองนะคะเห็ดมันปูนั่นเองนะคะนี่ เห็นปะคะนี่ ดูค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเก็บกล้องไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆ นี่โอ้ยโดนอะไรเหยียบแตะแกะกินไปหมดแล้วค่ะ ออกแล้วค่ะเพื่อนค่ะ เสียดายฝนเนาะค่ะฝนตก ฝนบดตกค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้ยเดี๋ยวนาถมไว้ที่มันนี่เนาะค่ะ ที่มันเป็นเชื้อเดี๋ยวมันก็จะออกอีกนะคะ นี่นี่นี่ เพื่อนค่ะ ได้ต้องมองดีๆแล้วนี่ค่ะ นี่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 เพื่อนๆเห็นยัง ป๊าด นี่ค่ะ โอ้ยมันแรงเพื่อนๆค่ะ นี่ ถ้าไม่แรงนะเพื่อนๆเลยนี่ เห็ดมันปูค่ะเห็ดมันปูเดนมาร์ก โอ้ยถุงไม้ถุงมือก็ไม่ได้เอามานะคะเพื่อนค่ะ นี่ นี่ค่ะเห็นยัง ไอออกแล้วนี่ค่ะถ้ามันโตนะคะเพื่อนๆค่ะ ดอกเบ้อเร่อเลยนะนี่ค่ะเห็ดมันปูใหญ่ค่ะ นี่ นี่ค่ะเห็นยัง นี่ค่ะ โอ้ยนาไม่ได้เอาอะไรมาคิดว่ามันไม่ออกอะค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะมากองไว้ก่อน ต้องส่งดีๆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มันแอบออกแล้วนี่ นี่เห็นไหมคะ โอ้ยอันนี้ปีไว้ก่อน ให้มันเป็นเชื้ออยู่นี่ เดี๋ยวมันก็ออกอีกค่ะ นี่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 เห็นบ่คะเพื่อนๆโอ้โหเดี๋ยวนาจะเดินไปดูข้างในก่อนค่ะนั่นน่ะเผื่อมันออกโอ้โอ้โอ้ยหัก มันกรอบด้วยนะคะนี่ ตายตายนาก็ไม่ได้เอาอะไรมาเนาะ ลืมก็เอาถุงติดมาด้วยก็ดีอะเนี่ยค่ะ โอ้ยยุงก็เยอะเด้อค่ะหน้านี้ นี่ค่ะ ไหน แอบแก็บแก้มนาเปล่านี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน นี่ หาย เฮ้ยส่องค่ะ เดี๋ยวนาหาไม้เขี่ยดูค่ะมันจะมีปะ ไอ้มันสีมันเหมือนใบไม้เลยค่ะเพื่อนๆดูนี่ นี่ค่ะ สีพ่นก็สีเดียวกับใบไม้โอ้ยนายเหยียบเพื่อนๆดูนางมองไม่เห็นเมื่อกี้มันอยู่บนใต้ใบไม้นะคะ สีมันเดียวกับใบไม้เลย เฮ้ย เนี่ยมันชอบออกแถวนี้นี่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  นี่ค่ะแล้วน่าหาไม้เขี่ยด้วย ต้องเขี่ยค่ะถึงจะเห็น ต้องดูดีๆแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไอ ออกแล้วหน่อยค่ะ เพื่อน ฝนเนาะฝนทำไมไม่ตกนาน โอ้สงสัยจะมีเท่านี้แล้วค่ะเพื่อน มันยังไม่ยอมออกค่ะ มันอยากจะออกนั่นแหละแต่ว่า มันออกไม่ได้เนาะ เนี่ยป่าแถวเนี้ยมันเคยออกอะค่ะเพื่อนๆนาก็เลยลองมาส่องดูเพราะเห็นมันตกฝน ชุกมาหลายวันนะคะเพื่อนๆนี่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 ได้พอทำซอสอยู่เด้อค่ะนี่ นี่ถมไปค่ะ น่าจะไม่มีแล้วค่ะหมดแล้วไปค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> ถ้าไม่มีเดี๋ยวก็ได้เท่านี้แล้วค่ะมันออกเท่านี้เนาะ เดี๋ยวไปดูตรงโน้นอีกกลุ่มนึงถ้ามีก็มีนะคะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวนาหาอะไรใส่ก่อนเพื่อนๆค่ะดู นี่ค่ะเพื่อนๆนามาดูที่ว่ามันเคยออกนะคะเพื่อนๆ เดินเข้ามาลึกอีกหน่อยนึงนี่ค่ะ โอ้ยมันกำลังอุมุอิมิค่ะเพื่อนๆค่ะดู นาจะพยายาม นี่นะคะ โอ้ยทำไงเนี่ยคะเดี๋ยวโอ้ยนนค่ะดอกใหญ่ น่าจะเลือกเอาที่ดอกใหญ่ๆนะคะที่เหลือน่าจะถมไว้ เอาไว้รอฝนตกงวดหน้าเดี๋ยวเราเข้ามาดูกันอีกทีนะคะ นี่ค่ะมันออกแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเมื่อกี้นาเก็บถุงข้างทางมันแต่อันนู้นโอ้ยมันกำลังน้อยค่ะเพื่อนๆค่ะ งาม งาม นี่ค่ะ เก็บใส่ถุงค่ะ เอาแต่ดอกใหญ่ๆเนาะ นี่ ป๊าด กำลังอุปุอิปิเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ แสดงว่าป่าเห็ด ป่าโน้นที่ว่านาเคยไปเก็บกับพี่สาวนะออกแล้วนี่ค่ะ อุ้ย หัก ป๊าด ดูค่ะ เพื่อนๆ ตาย นาก็ลืมเอาตะกร้ามาเนาะ เดินเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็เลยขี้เกียจออกไปอีก เก็บแรงก็ไม่ได้มันหักค่ะ <laughs> งาม นะ ถมไว้ค่ะ นี่ อันนี้ถมไว้เนาะค่ะ เผื่อมันโตค่ะ มันไม่โตหรอกค่ะ เพราะฝนมันแรงค่ะเพื่อนๆค่ะ ดูค่ะนั่น เดินเข้ามาดูมันก็ออกจริงๆเนี่ยค่ะ นี่ เก็บไปตรงนี้ค่ะ มันใกล้ทาง รถมาก็เหยียบค่ะ นี่ โอ้โห เพื่อนๆค่ะ เอา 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 อะไรกัด สงสัยเห็บแน่เลยค่ะ เห็บก็เยอะนะคะหน้านี้ โอ้ยเนาะ มีดอะไรก็ไม่ได้เอามา ดูค่ะ กำลังอิปิอิปิ โอ้ย งาม เดี๋ยวถมไว้ค่ะ โอ้ย ใส่เอาดอกใหญ่ๆเนาะค่ะ แล้วสีมันก็เหมือนใบไม้เลยเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ นาต้องค่อยๆเหยียบนะคะนี่ นี่ ดอกเบ้อเร่อเลยอันนี้ เฮ้ย จ้องจ้อง นี่ค่ะ นี่เพื่อนๆเห็นยัง ถมไว้ค่ะ โอ้ย มันกำลังออกค่ะเพื่อน ก็มาเจอแล้งซะเนาะ อย่างนี้มันจะได้กินเนอะเนี่ยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ โอ้โห ขึ้นตามใบไม้นี่ เดี๋ยวรอฝนตกงวดหน้า มันจะโตบ่โตค่ะ ป๊าด กลับไปต้องอาบน้ำอาบท่าให้ดีเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าหน้านี้เห็บเยอะค่ะ หน้าร้อน โอ้ย นะ กลัวจะเหยียบมันค่ะเพื่อนๆค่ะ จะเสียดายมัน ไปค่ะ มันเห็น มันไม่มองไม่ค่อยเห็นค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะเพื่อน เดินมาดูที่เก่าที่มันเคยออกนะคะ มันออกจริงๆค่ะเพื่อนดู นี่ค่ะ เดี๋ยวนาส่องให้เพื่อนๆดูก่อนนี่ หลายอยู่นะคะนี่ นี่ค่ะ โอ้โห ขออนุญาตเก็บก่อนเด้อจ้าเพื่อนๆนะ นี่ ต้องเก็บช้าค่ะ อือหือ ดู แทงขึ้นมาเลยอะค่ะเพื่อน เฮ้ย มันออกตรงไหน มันก็เคยออกตรงนี้นะคะนี่ อื้อหือ โห ยุงก็เยอะ เดี๋ยวนาขออนุญาตเก็บก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย อย่างมันเลย โอ้ย คัน เห็ดแร้งค่ะ เห็ดแร้งเพื่อนๆค่ะ นี่ อุ้ย เห็นบ่นี่ค่ะ นาก็ตั้งกล้องไว้บนป่าหญ้า ถ้าไม่มาเก็บมันก็นี่ตายอะค่ะ เขาเรียกอะไรอะ แห้งตายอะ นี่ค่ะ เอ้ย ในป่าก็น่าจะมีแหละค่ะ แต่ว่าใบไม้มันหนามองไม่เห็นค่ะ เมื่อกี้นาเดินไปส่องแล้ว มันบ่มีค่ะ ก็เดินมาดูที่เก่าที่มันเคยออกเนาะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ถุงนึง ส่องดีๆก่อนค่ะ ก่อน โอ้ นู่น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  มองไม่เห็น นี่ค่ะ ดูค่ะ เหลืองอ้อยเลย มันไม่ออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนหรอกค่ะ มันไม่เหมือนแถวสวีเดนนะคะเพื่อนๆค่ะ เห็นเหลืองๆเลย ใช่จริงด้วย นี่เริ่มคันแล้วเนี่ยค่ะ สงสัยเห็บแน่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ ไปค่ะ นู่นนู่นนู่น เห็นอยู่ตรงนู้น เหลืองๆ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เขาจะขึ้นแบบนี้นะคะ ไปค่ะ ขึ้นตามตอไม้ตามนี่นี่ค่ะ ส่องก่อนค่ะ ถ้าเจอเดี๋ยวส่องให้ดูอีกนะคะ ถ้าไม่เจอ <laughs> ก็ไม่ส่องแล้วเด้อจ้ะ มันออกไม่เยอะอะค่ะเพื่อน แต่ว่าก็ออกอยู่เนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศป่านะคะ นะคะ นู่นค่ะ ทาง เดี๋ยวนาจะไปเดินไปดูตรงนู้นอีกทีเนาะ มันเคยออกอยู่ค่ะ ที่มันเคยออกนะคะ ถ้ามีก็มี ถ้าไม่มีก็คงจะหมดแค่นี้ค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะ ที่นาเคยได้อยู่สมัยก่อน เดี๋ยวดูนะคะ มันออกบ่ โอ้ บ่มีสักดอกเลยค่ะ หรือว่ามันยังไม่เห็นก็ไม่รู้ค่ะ มันป่ามันทึบ เห็นค่ะ นี่ค่ะ ทุกปีนะเคยได้อยู่แถวนี้แหละค่ะ ปีนี้ไม่เห็นสักดอก สงสัยยังไม่ออกนะคะเพื่อนเนาะ หรือว่าออกแต่นามองไม่เห็น แต่มันต้องออกค่ะ บางทีมันออกล่าค่ะ มันออกช้าค่ะ แถวเนี้ยเคยออกทุกปีค่ะเพื่อนค่ะ นี่ค่ะ มันทางเดินป่าเห็ด ไปค่ะเพื่อนๆค่ะ ได้เท่านี้ละนี่ ครึ่งถุง <laughs> ได้เก็บถุงข้างทางมาเมื่อกี้ <laughs> ฝากบ้านนอกบ้านนา Channel นะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเพื่อการทำคลิปต่อไปเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ คลิปนี้วันนี้สวัสดีจ้า นี่ค่ะ ได้อยู่เด้อค่ะ นี่ประมาณครึ่งกิโลได้แหละ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีจ้า